ครับต่ออีกนะครับครับ48ครับ
8จะเป็นคิวของพี่พงศ์สุขดีครับนั่งกับเขมยาทิพย์สมบัติครับภูผาจากสนามเกมก๊อฟ อู่ครียานยนต์ครับ
อีก15วินาทีสตาร์ทตามแล้วครับเพราะฉะนั้นชาลิสาที่วิ่งอยู่ด้านหน้าช้าไม่ได้แล้วครับเพื่อนมาแล้วครับ
คันต่อไป
ในรุ่นของ 2.1 ครับเรื่องสนามวนไว้ท้ายท้องออกครับจากหมายเลข48ครับผู้หลังกล่องครับที่ตรงสุดดี
ออกแล้วครับ
นี่ลงเนินมันก็จะม้วนซ้ายครับม้วนซ้ายแคบๆที่เห็นในสนามนั้นไม่ใช่ผู้ชมนะครับกรรมการควบคุมการแข่งขันนะครับสจวตเรา เอาละครับยังม้วนไปต่อเนื่องครับช้าไม่ได้ครับ
เกมในเม็ดแรกโปรลองนี่หลายคนยัง save รถกันอยู่ครับวิ่ง เขาเรียกว่าหาจังหวะของตัวเองแล้วก็ดูเพื่อนๆด้วยครับสำหรับการแข่งขันรูปแบบใหม่ครับของออฟโรด
เพื่อนก็ไปทำตัวอย่างไว้แล้วด้วย
เพื่อนก็ไปทำตัวอย่างไว้แล้วด้วยครับสำหรับสองคันครับ
และทีมเดียวกันด้วยครับกับเพื่อนเมื่อสักครู่นี่แหละครับทีนี้เพิ่มภาระให้ทีมแล้วครับ ยังไปได้อยู่ครับตรงนี้โคเลนไม่ติดนะครับลื่นๆเรื่อยๆครับ
ลื่นๆเล็กๆครับแต่เลี้ยวไม่เข้าครับ
ต้องวางตำแหน่งล้อตั้งแต่ก่อนเข้าโค้งเลยครับไม่งั้นบานครับบานแน่นอนครับเกิดการ oversteer แน่นอนครับ นะครับยังไปต่อเนื่องครับค่อยๆวางล้อวางตำแหน่งล้อยังคุมเกมอยู่ครับดูลักษณะการขับแล้วยังทั้งคู่ยังเกมไม่น้อยครับยังคุมเกมอยู่
แล้วคิวต่อไปครับ30 พอต่อไปสำหรับเตชินประหยัดทรัพย์ครับ
39นิดๆแล้วแน่นอนนะครับจบการแข่งขันใน race 1แล้วส่วนผลของการแข่งขันนะครับท่านแข่งสามารถ ชมรับ ผลของการคะแนนแบบ real time ได้เลยครับถ้าจบการแข่งขันเนี่ยคะแนนนั้นถูกส่งเข้ากลุ่มกรรมการทำผลการแข่งขันแบบ real time ได้เลยครับจบการแข่งขันปุ๊บ รู้เลยว่าตัวเองวิ่งเท่าไหร่แล้ว race ต่อไปจะพอจะคำนวณได้เลยว่าจะต้องสตาร์ทวันที่เท่าไหร่
นี่ครับคิวต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเตชินครับเตชินออโต้ชีทช่าง แซมครับช่างแอสนมควร GR Auto in Real ABS Team ครับ
นี่ นะครับสุชาติ
ปล่อยออกไปแล้วครับสำหรับเตชินครับประหยัดทรัพย์ครับในรุ่นของ P2.1 ครับ หรือภาษาศัพท์ออฟโรดเรียกว่า side core
ตัวไร้ของที่ต่างกันตรงไหนบ้างครับ
ต่างกันที่ช่วงล่างครับ ถ้าเป็น side core นี่ก็จะเป็นโช้คเดิมปรับแต่งได้นะครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็น hardcore ก็จะเป็นพวก
coilover โช้คครับ
coilover โช้คครับ
และถ้า จับไม่ได้ก็คือโช้คสองชั้นนะครับ
ยาว
มีสปริงสองคนนะครับ
ยาวคุณผู้ชมแล้วก็ winch นะครับกติกาของ hardcore ก็คือมีบริการที่เต็มที่นะครับ
แต่ที่ครับ open winch ครับ แต่ติดได้จำนวน2ตัวเท่านั้นครับเป็น winch เพลาหนึ่งแล้วก็ winch ไฟฟ้าอีกหนึ่งครับ
สนามก็ยังไปได้ต่อเนื่องครับ
กำลังจะไหลเข้าไปเดินหน้าแกนแซงครับสำหรับหมายเลข
ช่วง สุดท้ายของแข่งนี้แล้วนะครับในตัว
48 ครับ
ตามมา
สายสอง
ตามไหมตามไหม
เลยครับนิดนึง